จากเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้เราจะไปถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเผื่อฟังดูแล้วนี่อาจจะแปลกๆนะครับ
อือฮึ
อย่างที่เกิดขึ้นอยู่ที่อุบลเราที่อำเภอม่วงสามสิบนี่ครับ ตระกูลขันเงินที่ช่างโจ้อะไรที่ว่านี่ครับ
ครับ
คือเขาทำเกษตรอินทรีย์แล้วขายไม่ได้
อืม
แต่ว่าเขาก็เลยเอาผักที่ขายไม่ได้นี่ครับนำมาแจกฟรีครับ ให้แก่พี่น้องประชาชน ทีนี้คนที่เคยมาซื้อผักพอเห็นคนนี้แจกฟรีก็เลยซื้อมาแล้วบางทีก็มาฝากแจกฟรีด้วยครับ
อืม
เป็นกระแสขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันคนที่ปลูกส้มทีนี้ครับอยู่ที่ภาคเหนือครับ เจอปัญหาเหมือนกันเลยครับ คือผลิตออกมาแล้วขายไม่ได้ครับ
ขายไม่ได้
แต่ว่าแทนที่จะมาแจกฟรีครับ
เขาไปทำไงครับ
เขาเอามาเททิ้งครับนะฮะ
โอ้โฮ
ดูนะฮะ วิธีการแก้ปัญหาของเขานี่คือเททิ้ง
ครับ
แต่ว่าในทางเศรษฐศาสตร์นี่พออธิบายได้นะฮะ
อะฮะใช่เพราะว่าปริมาณมันเยอะเกินไป
เดี๋ยวไปดูในแง่ของ ไปดูในแง่ของชาวบ้านก่อนว่าทำไมถึงมาเททิ้งให้คุณจุลทิศครับ
อือฮึ หรือมันเน่าหรือเปล่านะครับ
อ่าฮะไปดูกันนะฮะเรื่องราวของเกษตรกรทางภาคเหนือนะครับ
อือฮึ
เจอภัยแล้งนะครับ
ครับ
คือขายไม่ได้ก็เลยนำเอาผลส้มที่ปลูกนะครับ มาเททิ้งเฉยๆครับ
ครับทิ้งได้ไงนะครับ
นะฮะ
ไปฟังรายละเอียดข่าวนี้กันจากทาง Manager ออนไลน์นะครับ แล้งกระหน่ำราคาร่วงไม่พอ โควิดระบาดซ้ำตลาดปิดพ่อค้าไม่มาซื้อ ต้องขนส้มทิ้งเป็นตันๆ โอ้โหนะ น่าเห็นใจเกษตรกรนะครับ ผลิตออกมาแล้วขายไม่ได้ก็คงจะพอสมควรนะครับ เนื่องจากโควิดนะครับ เจ้าของสวนส้มสุโขทัยนะครับ แทบกระอักทีเดียวเจอภัยแล้งกระหน่ำ ราคาตกต่ำไม่พอนะครับ โรคระบาดซ้ำตลาดปิดไม่มีพ่อค้ามารับซื้อนะครับ เปิดแผงขายอาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่ายังขายไม่ได้ จนส้มเริ่มเน่านะครับ ต้องขนทิ้งเป็นตันๆนะครับ แถมมะม่วงมะนาวจ่อซ้ำอีกราย โอ้โหนะนะครับ ทางเกษตรกรผู้ปลูกส้มเขียวหวานนะครับ พันธุ์สีทองที่ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกส้มเขียวหวาน พันธุ์สีทองแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ ขณะนี้กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้พ่อ อ่า ทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่มารับซื้อนะครับ จนเกษตรกรบางรายจำเป็นต้องขนส้มออกมาทิ้งเป็นตันๆทีเดียวนะครับทางด้านนางพเยาคนกล้าอายุ หกสิบสอง ปีนะครับ คนนี้เป็นเจ้าของสวนส้มหมู่ที่ หก ตำบลแม่สินนะครับ บอกกับทีมข่าวนะครับว่าที่บ้านปลูกส้ม สามสิบ กว่าไร่นะครับ ทุกปีขายดีกำไรกำไร หนึ่งถึงสอง แสนบาทนะครับ แต่ปีนี้แย่มากขาดทุนหมดนะครับ เพราะเจอโรคปัญหา เพราะเจอปัญหาโรคโควิดนะครับ ทำให้พ่อค้าขาประจำจากสุโขทัยแม่สอดตากหนองบัวลำพูนะครับ และจังหวัดอื่นๆ ไม่เดินทางมาซื้อนะครับ เพราะหลายพื้นที่เขาปิดตลาดปิดหมู่บ้านกันนะครับ และเร่ขายก็ไม่ได้อีกด้วยนะครับ ทางคุณป้าบอกว่านะครับ ป้าเปิดแผงขายส้มนี้นะครับหนึ่งอาทิตย์ ก็แล้วสองอาทิตย์ก็แล้วนะครับก็ยังขายไม่ได้จนส้มเริ่มเน่านะครับต้องทยอยขนทิ้งไปแล้วถึงห้าตันนะครับและมีแนวโน้มที่จะทิ้งอีกหลายตันนะครับเพราะว่าหาคนซื้อไม่ได้คิดจะแปรรูปก็ไม่ได้นะครับไม่มีทุนแต่ในส่วนแต่ในส่วนที่ทิ้งนะครับถ้ามีใครมาขอก็ให้ฟรีนะครับไม่หวงนะครับมาขนเอาได้เลย นะครับ คุณพยาวนี่บอกอีกนะครับว่าปีนี้นะครับเจอปัญหาภัยแล้งและก็ราคาตกต่ำย่ำแย่พออยู่แล้วนะครับยังมาเจอปัญหาของโรคโควิดระบาดซ้ำเติมอีกนะครับเกษตรกร <coughs> ต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้า และนอกจากส้มที่รับผลกระทบหนักแล้วนะครับยังมีมะนาวมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายให้ใครเหมือนกันนะครับอันนี้ก็บอกว่าก็คือไม่รู้จะขายแล้วล่ะนะครับทางเกษตรกรบางรายนี้นะครับจึงจำเป็นต้องปล่อยทิ้งผลผลิตให้เน่าคาต้นนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุน
อืม
ลดการขาดทุนนะนะครับเพราะว่าเอาไปแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนนะครับ
ครับ
โอ้โหน่าเสียดายนะนะครับที่ทิ้งนะที่เราที่เรา พูดว่าทำไมต้องเอาไปทิ้งนะครับ ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งแหละมันเน่า นะครับมันเก็บได้ไม่นานแล้วมันก็เน่าก็ต้องทิ้งไปก็ต้องทิ้งไปนะครับเขาก็บอกว่าส่วนท่านใดที่อยากจะมารับ หมายถึงว่าจะเอาไปทานไปเลือกไปไปทานเนี่ยเขาก็ให้ได้นะนะครับแต่ต้องมารับเองนะครับ
ครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะฮะก่อนที่จะหมดเวลานะครับ ก็คือคนแห่ไปขายทองคำครับ
ครับ โอ้
ทางด้านนายกสมาคมในคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ โดยทางด้านนายจิตติตั้งสิทธิภักดีครับนายกสมาคมค้าทองคำครับได้เปิดเผยกับสำนักข่าวอิสลาบอกว่าเมื่อวานนี้ครับวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันที่มีคนยืนยืนต่อคิวขายทองครับให้แก่ร้านทองย่านเยาวราชมากที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาครับเนื่องจากว่าราคาทองพุ่งสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี
อืมอืม
นักลงทุนที่ได้กำไรพอสมควรก็นำทองมาขายครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หกพัน บาทต่อทองต่อบาททองคำนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นลูกค้าที่จำเป็นต้องใช้เงินเพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับจึงต้องขายทองเพื่อนำเงินนี้มาจับจ่ายใช้สอยภายในครอบครัวครับ
อืม
คุณนพร คนมาต่อแถวยอรอขายทองคำนี้โอ้โห สุดลูกหูลูกตาครับ
อืม
มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยผมอยู่ในวงการทองคำมากว่าหกสิบปีนะ ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันที่มีคนเยอะที่สุดคือวันที่สิบสี่เมษายน
ครับ
เทียบกับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่คนทยอยเข้ามาขายทองเรื่อยๆซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มากเท่ากับวันนี้ทั้งวัน
อืม
จนถึงตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาคิวยังยาวเหยียดครับคาดว่าจะถึงเชียงใหม่นู่น <laughs> นะครับผม
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นนะ
ครับ
คุณจิตคุณกิติเองก็ยอมรับว่าหากเกิดสถานการณ์ที่คนแห่นำทองคำมาขายให้แก่ร้านทองอยู่อย่างนี้นะครับมันจะทำให้สภาพคล่องที่เป็นเงินสดของร้านทองมีปัญหาเพราะว่านอกจากโควิด
อืม
สิบเก้า จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วนะครับบรรดาผู้ค้าทองรายใหญ่ของโลกซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในยุโรปนะครับไม่รับซื้อทองครับเพราะว่าโรงงานปิด
อ้าว
อีกทั้งการปิดประเทศของประเทศทั่วโลกรวมถึงไทยทำให้การขนส่งทองคำทำได้ลำบากครับและก็มีต้นทุนสูงขึ้นเนื่องจากว่าเที่ยวบินที่เคยมีพันเที่ยวต่อวันเหลือไม่กี่เที่ยวต่อวันครับ และก็ตามปกติแล้วมูลค่าของการซื้อขายทองคำร้านค้าทองในย่านเยาวราชอยู่ที่ประมาณวันละสิบล้านบาทอาจจะมีบางวันว่างที่มีการสูงถึงวันละหนึ่งร้อยล้านและก็มีทั้งคนที่นำทองมาขายและก็คนที่มาซื้อทองแต่วันนี้มีแต่คนมาขายครับไม่มีคนซื้อ
อืม
ซึ่งตนประเมินว่ามูลค่าทองคำที่นักลงทุนและก็ประชาชนนำมาขายในวันนี้น่าจะสูงถึงหลักพันล้านบาทครับส่วนทองที่ร้านทองรับซื้อมานั้นจะนำจำนำหรือว่ากับแบงก์หรือว่านำเป็นหลักฐานในการกู้เงินจากรัฐบาลก็ทำไม่ได้ ทองที่ร้านทองมีคนมาซื้อเยอะแต่ไม่มีที่ระบายทองบางส่วนที่ส่งออกไปก็ค่าใช้จ่ายก็แพงมากเพราะว่าสมัยก่อนนี้เที่ยวบินเป็นพันๆเที่ยวแต่เดี๋ยวนี้เที่ยวบินมีไม่กี่เที่ยวบางประเทศก็ปิดประเทศทำให้ร้านทองบางแห่งเลือกที่จะปิดร้านไปก่อน คือหลายร้านนี่เรียกร้องอยากให้รัฐบาลเปิดร้านให้ครับแต่ว่าร้านทองคำตรงข้ามครับเรียกร้องให้รัฐบาลประกาศปิดร้านทองคำครับ
อือฮึ ปิดให้น้อยไม่ไหวแล้วไม่มีเงินซื้อ
เพราะว่าไม่มีสภาพคล่องมารับซื้อทองหรือว่าบางร้านหากลูกค้ารายใหญ่นำมาทองมาขายเป็นจำนวนมากก็ใช้วิธีการจ่ายเงินให้ในภายหลังเนื่องจากว่าไม่มีเงินสดครับแต่ถ้าเผื่อเป็นรายเล็กๆนะครับทองไม่มากก็จะจ่ายเงินตามปกติครับ
เออ อืม
คุณกิติซึ่งเป็นนายกสมาคมบอกว่าราคาทองคำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไปอีกนะเนื่องจากว่ากองทุนรายใหญ่ของสหรัฐยังคงนำเข้ามาซื้อทองเก็บอย่างต่อเนื่องนะครับและก็เข้ามาซื้อทองคำแท่งอีกถึงสิบห้าตันทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นสิบห้าดอลลาร์ต่อออนครับทำให้ทั้งเดือนนี้ครับมีการซื้อทองเก็บและกว่าสี่สิบห้าตันและก็มียอดซื้อทองสะสม หนึ่งพันเก้าร้อย ตันเพราะว่าในยามที่เศรษฐกิจพังนะครับทองคำเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่มีความมั่นคงสูงครับ
อืม
และก็แนวโน้มนะครับราคาทองคำจะสูงกว่านี้อีก ไม่ต้องรีบขายนะครับถ้าจะขายต้องทยอยขายครับพี่น้องป้องไปฟังรายการคุณนพพรคุยข่าวภาคบ่ายนี้อย่ารีบขายถ้าเผื่อขายทีเดียวจะไม่มีที่รองรับบางประเทศเขากดนะฮะหรือว่าจ่ายเงินช้าหากนักลงทุนและพี่น้องป้องปายทยอยนำทองมาขายนะครับทรัพย์คล่องทรัพย์ครอบคล่องก็จะมีขายได้ราคาดีกว่าด้วยเดี๋ยวหาว่านายกสมาคมทองคำไม่บอกกล่าวเหมือนกันครับนี่เป็นอย่างนั้น
อื ม ครับ
และก็เช่นเดียวกันนะครับทางด้านทางด้านคุณนพพรเองเขาก็บอกกล่าวมาว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่มีรถมีราและต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ต้องการจะเปลี่ยนล้อแม็กเราก็แนะนำไปที่ทางด้าน ถาวรยางยนต์นะครับเพราะว่าถาวรยางยนต์นี้ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟโรดยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี และก็รวมถึงการจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อรอคุณอยู่นะครับสามารถที่จะเลือกได้ครับรวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำนะครับไปเลยนะฮะถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าคุณกัญญาเองก็ย้ำมาว่าเราจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ
ครับน้ำมันเหลืองตาต้นโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับเมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังมีอาการวิงเวียนศีรษะน้ำมือตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับต้องน้ำมันเหลืองตาต้นโพ เหยาะใส่มือสภาชนะนะครับทาขมับและจมูกแล้วคุณจะโล่งทันทีนะครับหรือจะซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ดีทีเดียวนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านเรืองทวีห้าแยกวารินหรือโทรศัพท์สั่งเราก็ได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่ สิบ นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นถาวรยางยนต์อุบลวีนานันสอศักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมือง ซี บี เอ็น ทางไปแมคโครอุบลสวิตถนนกลางอาวุธร้านเรือนทวีห้าแยกวารินแล้วก็ร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ
ครับ
วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับเราสองคนต้องร่ำลาและหมดเวลาแล้วผมนพพรเพลงครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับ ลาคุณฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเสียอะไรก็เสียได้แต่ว่าอย่าสูญเสียกำลังใจนะครับขอให้มีกำลังใจกำลังใจเกิดขึ้นจากคนรอบข้างแต่ว่าความเข้มแข็งเราต้องสร้างขึ้นมาเองครับ
โอ้ครับ แน่ ครับ
ร่ำลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน